นี่ครับพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ เป็นส่วนหนึ่งเป็น เพื่อชุมชนเป็น ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง นะฮะ
ให้เขาดูสิ
ก็สินค้าโอท็อปนะครับสินค้าโอท็อป ก่อนที่จะเข้าไปให้เด็ก อันไหนครับ
เอาน้องดีโดเล่นอะไร
โอ้เดี๋ยว มันจะ
เบาๆลูกเบาๆ
เขา
ได้ไหม
เอาไหนเอาไหนเอาสีไหน อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
60ค่ะเป่า
เออเอา เป่าเป่าเป่าแล้วบีบด้วย
เป่าแล้วบีบค่ะ
เป่าแล้วบีบเนี่ยเป่าเป่า
เป่าแล้วบีบอะค่ะ
ไม่เอาเป่าไม่เป่าแล้วมันไม่ออก
ตอนนั้นเป็นทรงไอ้
นี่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  ด้าด้า
หน้าตาหนูเหมือนเจ๊กๆหนูเอาอย่างนี้
ป้า
ดูสิลูก
ด้า
ดูสิน้องดีด้าเอาอะไร
นี่นี่นี่ เอาเหยียดแต่ว่า <laughs> ไม่มีแรงเปล่าเอออ่ะ ครับ เออ ดีด้าดีด้าเรียกของเล่น เล่นอะไรนะ
เด็กๆเลือกของเล่นกันอยู่
เล่นเด็กอะไรเอ่ยทำลาย
เอ้ยเก่ง
อืม
เก่งเอาโดโอเคยังปะแม่ไปละ
อืม
อ่ะน้องได้แล้วลูก
โอ้ยเรียกของ
ได้แล้วน้องได้พัดลม
อืมอืมอืม ได้ไหมเอ่ยได้ยัง
ได้ยัง
ได้สองอัน
อ่ะเอาให้ท่านผู้ชมดูดิว่าเราเลือกอะไรไป
อืม
เอาแค่สองอันพอลูก
เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้
ไม่พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้ค่ะ
อ่ะเท่าไหร่คะ
ใส่ถุงใส่ถุง
เป็น105 บาท
อืม อ่ะ มากับพ่อ
ไปตามพ่อไปเลยค่ะ
นี่นะ <laughs> ครับอันนี้ก็จะพามาชม เหรออันนี้อะไร
อันนี้คือตลาด อันนี้ตลาด
โอ้ไป
อ่ะโดอ่ะ
อันนี้นะฮะจะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง
มันร้อนอ่ะ ไม่ค่ะไม่ ด้านในเย็น
ได้ปะ
ไปไปไป
เอาไปเก็บ
ป่วยปั๊บ ปันสนาแห่งชาติเชียงมาอ่ะ ล้าง เออเอาได้แล้ว มาตรวจก่อนจ้า
100เดียวเองพี่ของเด็ก80 บาทใช่ไหมพ่อ ของคนโตแค่100เดียวเองผ้าใส่สบายด้วย
แม่นี่
เอออ่ะ36
เป็นโขนที่อยุธยาไง
ครับ มาก่อนเร็ว อ๋อ บัตร เดี๋ยวแฟน ออนซอนบ้านเชียงนะครับ ออนซอนบ้านเชียง อวย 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 ไป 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 ออนซอนบ้านเชียง มาถึงแล้วบ้านเชียง ออนซอนบ้านเชียง ออนซอนบ้านเชียง ออนซอนบ้านเชียงเลย เอา ออนซอนบ้านเชียง <laughs> ครับ มาถึงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น้องดีโด้ น้องดีด้ากำลังออนซอนบ้านเชียงเลย